สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมนะว่ามาแรงมากครับสำหรับข้อสอบตัวใหม่ครับนะวันนี้ก็เดี๋ยวพี่ภัทรนะครับจาก Ignite นะครับแล้วก็
พี่อิงจาก Ignite เหมือนกันครับ
วันนี้เราสองคนนะครับน้องจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับข้อสอบ ACT นะครับน้องข้อสอบตัวใหม่ล่าสุดที่แบบว่าเอ้ยน้องๆพูดถึงกันเยอะมากว่าพี่ ACT เป็นยังไงแล้วก็รายละเอียดแบบว่าตัวข้อสอบมีวิชาอะไรบ้างก็เดี๋ยววันนี้พี่ภัทรกับพี่อิงก็เล่าให้น้องๆฟังนะครับโอเคมางั้นเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับน้องๆก็สำหรับ ACT นะครับต้องบอกน้องๆก่อนว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเลยนะครับคือ ACT เนี่ยมีศักดิ์ศรีเทียบเท่ากับ SAT เลยนะน้องก็คือข้อสอบ ACT เนี่ยบางคนก็เรียก ACT ใช่ไหมกับ SAT เนี่ยในอเมริกาครับน้องในการยื่นเข้ามหาลัยเนี่ยสามารถเลือกสอบได้ทั้ง ACT แล้วก็ SAT นะครับทีนี้ในไทยครับผมนะในไทยเนี่ยหลายที่ก็เลยนำ ACT เนี่ยเข้ามาครับนะโดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยหลายที่ก็บอกว่างั้นเราเปิดรับข้อสอบแบบรับคะแนน ACT ด้วยนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้อสอบ ACT เนี่ยมันจะต่างหรือมันจะเหมือนกับ SAT ยังไงกันบ้างนะครับผม แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะต้องบอกก่อนว่าในไทยตอนนี้เนี่ยนะคณะที่เข้ามานะครับที่นำ ACT เข้าแบบว่าใช้ยื่นได้นะครับก็ถ้าเกิดคณะหลักๆเนี่ยที่บอกว่ามาแรงมากๆก็คือ Chemical กับ Process Engineering คณะน้องใหม่ที่เป็นอินเตอร์ของวิศวะจุฬาใช่ไหมครับที่บอกว่าเอ้ยสามารถยื่น ACT ได้นะนอกจากนี้ครับน้องจริงๆมีคณะอื่นๆที่อนุญาตให้ใช้ ACT มาสักพักแล้วนะครับก็คือจะเป็นแบบว่า MUIC ของมหิดลแล้วก็มีเทปเป้ที่เป็นวิศวะอินเตอร์ของธรรมศาสตร์นะครับรวมถึงมี SIIT ด้วยนะครับที่เป็นนานาชาติสิรินธรนะก็คณะเหล่านี้เนี่ยเขาใช้คะแนน ACT ในการยื่นแล้วส่วนมากก็จะใช้ Math กับ Science เป็นหลักนะครับน้องใช้2วิชานี้นะครับ อ่ะต่อเลยครับพี่อิง
โอเคครับก็เมื่อกี้ที่พี่ภัทรพูดแล้วอ่ะพี่มองว่า ACT เนี่ยมันกำลังมาแรงในช่วงปีนี้อย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเผื่อแบบว่าใครไม่เคยรู้จัก ACT เลยก็ไม่เคยรู้จักข้อสอบ ACT ตัวนี้เลยว่าเฮ้ยมันออกประมาณไหนมันมีเนื้อหายังไงบ้างแล้วความเร็วนะ จำนวนข้อเป็นยังไงหรือใช้กี่นาทีในการทำวันนี้เราจะมาคุยกันเนาะนะครับ ACT เนี่ยย่อมาจาก American College Testing นะซึ่งเขามีมานานมากคือแบบมีมาหลักแบบจัดมา 60-70 ปีแล้วอะแต่คือไทยเพิ่งมาแบบอยู่ดีมาบูมอยู่ช่วงปีนี้เพราะว่าเนื่องจากที่ SAT มันกำลังหายไปในช่วง SAT Subject Test อย่างเงี้ยนะครับเขาก็เลยมาบางที่ก็เลยเปิดใช้ตรงนี้กัน เวลาสอบเนี่ยมีได้ทั้งหมด 5 วิชาตามที่พี่ภัทรโชว์ตรงนี้เลยวงไว้ 5 วิชา English Math Reading Science แล้วก็ Writing นะครับอ่ะโดยที่ตัวแรกก่อนเลยมาพูดภาษาก่อนนี้ภาษาอังกฤษก่อนนิดนึง English เนี่ยมีทั้งหมด 45 ข้อนะครับ 75 นาทีเนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการดู grammar ลักษณะการแบบเหมือนข้อสอบภาษาอังกฤษทั่วๆไปที่เราทำเป็นพวก grammar คำศัพท์อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ อันถัดมาฮะเป็น math ครับ อันนี้แหละที่เราจะต้องที่หลายๆคณะเขารับกันเนาะ math นะครับมันเหมือน SAT เลยคล้ายๆ SAT ที่เป็น SAT ธรรมดากับ SAT Subject Test รวมๆกันเลยนะครับทั้งหมด 60 ข้อ 60 นาทีนะก็คือข้อละนาทีแบบว่าเร็วพอๆกับ SAT เลยเป็นเนื้อหาระดับม.ปลายนะครับแล้วก็ใช้เครื่องคิดเลขได้ด้วยนะครับต่อไป part 2ครับคือ part reading ก็คือ reading ก็คือเป็นภาษาอังกฤษว่าภาษาอังกฤษของคุณเหมือนเดิม แต่คือคราวนี้มันก็จะเป็นอ่านบทความต่อภาษาอังกฤษให้คิดวิเคราะห์ที่เป็นในเชิงภาษาอังกฤษนะครับอ่ะอันนี้พี่ขออนุญาตข้ามก่อนละกัน แล้ววันนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือ Science เนาะ Science เนี่ย 40 ข้อ 35 นาที อันนี้เนี่ยหลายๆคนจะเริ่มตกใจว่าพี่มันไม่เหมือนแบบเอ้ยมันไม่ได้แยกเป็นวิชาฟิสิกส์ไม่ได้แยกเป็นเคมีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นชีวะ ใช่เขาไม่แยกเขารวมๆเลยครับ รวมๆทุกอย่างมายำรวมกันในนี้ แต่ข้อสอบเนี่ยไม่ต้องห่วง มันจะเป็นข้อสอบประมาณว่าให้เราอ่านคิดวิเคราะห์ผลการทดลองแล้วสรุปโดยใช้แบบว่าเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ในการแก้ในการตอบมันนะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะแล้วก็เป็น writing ซึ่งเป็น optional เนาะก็คือถ้าตรงไหนมัน require ที่ต้องสอบ writing อย่างเงี้ยเราก็ต้องสมัครสอบ writing ไปนะครับซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะ
โอเค นะ
โอเค แล้วก็อีกอันนึงนะครับเมื่อกี้พี่ลืมพูดข้อสอบทั้งหมดเนี้ยเป็นข้อสอบ choice ทั้งสิ้นเลย ก็จะมี choice เป็น 4 ตัวเลือกทุกอันเลยนะครับยกเว้น writing ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับนอกนั้นเป็น choice ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งถ้าสมมุติเรามาดูรายละเอียดเรื่องคะแนนกัน เราจะพบว่ามันไม่เหมือน SAT subject เราตอบได้เลยคือ คิดไม่ออกก็ตอบมั่วไปเลยมั่วไปก่อนอย่างน้อยเผื่อมันได้คะแนน เพราะว่าเราไม่มีหักคะแนนเวลาเราตอบผิดนะครับหรือเราเดาอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะโดยเราจะเห็นว่าข้อสอบเนี่ยแต่ละชุดเนี่ยมันมีจำนวนข้อไม่เท่ากัน พอเราได้ raw score มาปุ๊บทางเขาตรวจมาให้อ่ะเขาจะ convert ด้วยสเกลแบบว่าเหมือนเป็นเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆอ่ะออกมาเป็นประมาณ1ถึง36 ให้ทุกวิชามันเต็ม 36 นั่นเองคะแนน grading มาเป็นเท่านี้นะครับโดยลักษณะเป็นแบบนี้ โดยที่ตอนจบเนี่ยเขาก็จะเอา 4 วิชานะครับที่มันเต็ม 36 ตรงเนี้ยมา average กันเพื่อให้ได้คะแนนสุดท้ายของเรานั่นเองเนาะนะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วอ่ะในทางในไทยอย่างเงี้ยก็ ขั้นต่ำในการสอบเข้าหลาย ๆ ที่ก็จะประมาณ 20-25 ลักษณะเนี่ยนะครับเต็ม 36 ที่เฉลี่ยมา แต่เพื่อความปลอดภัยสำหรับน้องๆอยากได้มั่นใจอยากได้ rank ด้วยอยากพี่เข้าใจหลายๆคนเข้าไปมันต้องการ ranking ด้วยว่ามันก็ต้องเกิน 30 ขึ้นไปนะครับจาก 36 เนาะก็อารมณ์ประมาณ 80%นั่นแหละนะครับผู้ควรจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับถึงจะพอสู้เขาไหว นะครับแล้วก็อีกอันนึงแล้วกันไม่มีสไลด์ก็คือค่าสอบก็จะประมาณ 60-80 ดอลลาร์นะครับขึ้นกับว่าคุณจะเอา writing หรือเอาอะไรไหมนะครับนี่คือลักษณะตัวข้อสอบของเขาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ยเรามาดูเรื่องวันสอบกันบ้างนะพอวันสอบเนี่ยอย่างเช่นในปีนี้อ่ะพี่ภัทรเขาก็หาข้อมูลพวกเราก็หาข้อมูลมาให้ว่า ในข้อสอบในปีนี้จำนวนการสอบเนี่ยมันเหลืออีก 3 ครั้งนะครับ ก็คือรอบ September โอ้โห รอบ October แล้วก็รอบ December ซึ่งกระชั้นชิดมากเลย แต่ในปีนึงเนี่ยสอบมากกว่าสอบประมาณ 5 ครั้งครับ แต่ปีนี้เหลือเท่านี้แล้ว ซึ่งวันสอบก็จะมีรายละเอียดตามนี้เลยนะครับ น้องๆ คนไหนสนใจอยากดูแคปจอไว้ เก็บภาพไว้ ถ่ายรูปไว้ จดไว้ก็ได้ จะได้รู้ว่าเออมันสอบประมาณนี้นะ แล้วเผื่อฉันใช้ ฉันจะได้วางแผนในการสอบถูกนะครับโอเคนะ ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร อีกคำถามหนึ่งแล้วสอบที่ไหนนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆ SAT นั่นแหละ ก็คือสอบตามโรงเรียนนานาชาติ ในประเทศไทยซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือตามโรงเรียนนานาชาติเลย มีทั้งกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตในลักษณะนี้นะครับก็ดูชื่อตามนี้มีอย่างกรุงเทพอย่างเงี้ยก็ ICS นะ International Community School นะ KIS ก็คือโรงเรียนที่เราคุ้นชื่อกันนั่นแหละนะครับเนี่ยมีการจัดสอบตรงนี้อยู่เต็มไปหมดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตเนาะแล้วก็บางโรงเรียนเนี่ยอันนี้เขาอาจจะมีการจัดสอบให้แก่นักเรียนเขาคือบางทีถ้าหนูอยู่โรงเรียนนานาชาติเองอย่างเงี้ยนะครับแล้วแบบว่า โรงเรียนเขาอาจจะมีการจัดสอบพวกนี้นอกรอบของตัวเองที่เขาจัดขึ้นมาเองได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าโรงเรียนของเรามี authority ตรงนั้นไหมนะครับ โอเคฮะ ต่อไปครับมาดูส่วนที่เป็นสาระสำคัญของวันนี้เนาะนะครับก็คือ ACT Science Insight นั่นเองวันนี้ที่เมื่อกี้ที่พี่ภัทรพูดเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่อง Science แล้วก็ Math เนาะนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะลักษณะมันจะยากหรือง่ายพี่หนูไม่รู้จักเลยว่ามันออกประมาณไหนออกแนวไหนนะครับแล้วมันจะออกเนื้อหาประมาณไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง Science ก่อนเดี๋ยวจบ Science เป็นไปหาช่วงของพี่ภัทรต่อเลยนะครับเป็นเรื่องของ Math อ่ะ เรามา overview Science นิดหนึ่งเนาะนะครับ Science นะครับมีทั้งหมด 40 ข้อนะครับ35 นาที ถ้าใครหารเลขเร็วๆนะ รู้สึกเก่งเลขนะ เราจะพบว่าข้อหนึ่งมันไม่ถึงนาทีครับ มันจะเป็น speed test นิดนึง รีบอ่านรีบตอบรีบอ่านรีบตอบตัด choice ตอบตัด choice ตอบไปเรื่อยๆนะครับ แต่พี่เชื่อว่ามันไม่ยากเกินความสามารถนะ คือพี่ก็ได้ลองทำมาหลายๆชุด ก็พบว่าเฮ้ยมันทำได้นี่หว่า มันโอเค มันไม่ได้ แบบทำไม่ทันขนาดนั้นนะครับเป็นข้อสอบ choice 100%เลย 1 ข้อมี 5 มี 4 ตัวเลือกนะครับ ให้เราเลือกตอบกัน โดยข้อสอบ Science ตรงนี้มีคำนวณนะ มันจะมีพวก stat อะไรให้เราคำนวณอยู่แล้ว percent change ต่างๆนะครับ แต่เลขมันจะไม่ยากมาก แล้วมันจะไม่ให้เราใช้เครื่องคิดเลขในการสอบนั่นเองนะครับ ต่อไปฮะ สิ่งที่เด็กๆ น่าจะอยากรู้คือ แล้วมันออกอะไร โอเค มันออกพี่อยากให้โน้ตคำนี้เลยคือ introductory science ความหมายของเขาคือมันเป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐานครับ ถ้าใครเรียนมาจะรู้สึกมันเหมือนวิทยาศาสตร์มต้นน่ะ แบบว่าเฮ้ย <coughs> ให้เราพอรู้จักหรือคุ้นชื่อกับเทอมต่างๆ คุ้นชื่อกับอุปกรณ์ต่างๆ คุ้นชื่อกับสิ่งต่างๆ เหล่านี้พอนะครับ ซึ่งหัวข้อมันมีในทุกอย่าง เช่น bio เช่น chemistry เช่น physics แล้วก็ earth and space science ด้วยนะครับ คือรวมทุกอย่างยำเข้ามาในนี้เลยนะครับ อ่ะแล้ว มันออกเนี้ยมันออกต้องจำไหมต้องรู้ยังไงดูได้หน้าถัดไปนะฮะ พี่อยากเน้น keyword คำหนึ่งครับคือเราไม่จำเป็นจะต้องรู้ลึก เราไม่จำเป็นจะต้องรู้ลึกนะแบบว่าถ้าในแง่ของฟิสิกส์คือเฮ้ยไม่ต้องรู้สูตรแบบครบทุกสูตรไม่ต้องใช้เป็นทุกสูตรไม่จำเป็นจะต้องรู้ลึกเฮ้ยเป็นเคมีไม่ต้องคำนวณได้เป็นชีวะไม่ต้องรู้ลึกหรือเป็น Earth กับ Space Science นี่คือไม่ต้องมานั่งจำชื่อหินไม่ต้องนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องรู้ลึกมันแค่ introductory science เท่านั้นคือให้ใช้ความรู้พื้นฐานเท่านั้นขอแค่คุณคุ้นเคยกับคำเนี้ยคุ้นเคยกับเทอมคุ้นเคยว่ามันทำงานยังไงคร่าวๆก็พอนะครับโดยที่เนื้อหาหลักๆเนี่ยทั้งหมดที่พูดเลยทั้ง 100% เนี่ยมันจะแบ่งแบบ30 30 40 ข้อเงี้ยมันจะแบ่งเป็นอะไรอ่ะเหมือนให้เราอ่านบทความหรือให้เราอ่านเขาเรียกว่าให้เราอ่านการทดลองแล้วมาตอบประมาณ 4-5-6 ข้อลักษณะนี้นะครับดังนั้นโดยที่เนื้อหาส่วนแรกเนี่ยประมาณ 40% จะเป็น data representations คือเราอ่านจากกราฟแล้วเรามาตอบเราดูผลการทดลองแล้วเรามาตอบนะครับหรือเราดูเราออกแบบการทดลองอะไรต่างๆเนี่ยเขาอาจจะถามความเห็นแล้วว่าเราควรทำแบบนี้ดีไหมควรทำแบบนี้ดีไหม base ตาม วิชาต่างๆเช่นการทดลองเชิงฟิสิกส์การทดลองเคมีหรือว่าการสังเกตทางชีวะการสังเกตทาง Earth and Space Science ว่าเราควรจะจัดความสำคัญมันยังไงดีนะครับ สิ่งถัดมาที่โจทย์จะให้ทำคือให้เราคิดวิเคราะห์ต่อคือ summary นั่นเองก็คือเฮ้ยถ้าเราเจอผลการทดลองแบบนี้เราจะสรุปอย่างไรเอามาคิดต่อนะครับมีผีเสื้อกินข้าวกินน้ำหวานแบบนี้จะสรุปยังไงมีออกแรงแบบนี้จะมีการเคลื่อนที่แบบไหนเอามาคิดวิเคราะห์ต่อแล้วเราเอามาตอบในข้อนั้นๆนะครับแล้วสุดท้ายครับส่วนเล็กๆน้อยๆอีกประมาณ 10-20% จะเป็น conflicting viewpoints ก็คือเหมือนให้เราหาข้อขัดแย้งหรือแบบว่าให้หาเหตุผลขัดแย้งหรือให้เราดูว่าใน passage เนี่ยมันมีใครเถียงกันอยู่นะครับและคนที่เถียงกันเนี้ยมันมีเหตุผล support กันอย่างไรนะครับฟังตรงนี้มาคร่าวๆเด็กๆหรือน้องๆเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยพี่ มันเหมือนมันเป็น basic science นี่นะแต่เขาวัด skill คิดวิเคราะห์ของเรานั่นเองนะครับอันนี้พี่ขอพูดคร่าวๆก่อนว่าเฮ้ยมันเหมือนข้อสอบอะไร พี่บอกเลยมันไม่เหมือนข้อสอบ SAT Physics SAT Science SAT Bio ที่เป็น subject test แน่ๆไม่เหมือนเลยนะครับเพราะฝั่งนั้นเนี่ยเราจะเน้นแบบว่ารู้ลึกรู้จริงคิดวิเคราะห์คิดตอบคำนวณต่างๆอันเนี้ยไม่ใช่ลักษณะเดียวกันนะครับตัวนี้มันจะเป็นเหมือนข้อสอบ GED สำหรับ GED Science เนาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่รู้จัก GED ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนที่เคยเจอ GED มาแล้วเคยสอบ GED มาแล้วเนี่ยนะครับจะรู้สึกว่าตัวนี้มันเหมือนเป็นอัปเกรดของ GED อ่ะเป็น GED ที่แบบว่าแข็งแกร่งมากขึ้นที่ยากมากขึ้นแต่จะอารมณ์เดียวกันครับก็คือเราไม่ได้ใช้ความรู้ลึกในทุกวิชาแต่มันเป็นแบบคร่าวๆแล้วก็มาตอบอะไรประมาณนี้นะ ครับอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวพี่จะโชว์ตัวอย่างให้ดูเผื่อพูดแล้วไม่เห็นภาพนะครับวันนี้พี่หยิบข้อสอบมาให้ดูเล็กๆน้อยๆ2ข้อแล้วกันนะครับในหน้าถัดไป
ยาวมากครับผม Wow.
ยาวมากพี่พัดดูพี่พัดตกใจนะอย่างเนี้ยเป็นข้อสอบอ่ะพี่ยกมาให้อันนี้มันพี่ไม่แน่ใจว่าข้อนี้มันต้องใช้กี่ข้อนะจำไม่ได้เหมือนกันแต่คืออ่ะพี่ยกมาให้ดู3ข้อแล้วกันเนี่ยเขาให้เราอ่านข้างซ้ายอะครับอันนี้ข้อนี้มันเป็นเกี่ยวกับ bio หน่อยเมื่อกี้ที่พี่พูดอะเรื่องผีเสื้อกินน้ำหวานอะไรลักษณะแบบนี้นะครับเขาก็บอกว่าเขาก็มีความอย่างเช่นแบบ ผีเสื้อเนี่ยเขาก็มีการสังเกตว่าเขามีการอพยพมีการเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ในฤดูหนาวอะไรแบบเนี้ยซึ่งเขาก็มี hypothesis ต่างๆว่าเฮ้ยผีเสื้อมันจะเลือกกินน้ำหวานหรือเก็บสะสมพลังงานในช่วงไหนให้เราเลือกอ่านกันก็คือ แปลว่าสมมติฐานนะครับว่าเอ้ยเราคาดเดายังไงว่าผีเสื้อไงเขามีให้เราอ่านเนาะซึ่งหลักๆเวลาเราอ่านเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจในรายละเอียดของมันรายละเอียดมันจะเยอะมากแบบว่า ไอ้แบบหนึ่งเนี่ยเขาจะคิดยังไงแบบว่า มีลักษณะการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักของผีเสื้อเป็นอย่างไรแบบที่2เป็นอย่างไรแล้วมันต่างจากแบบที่3อย่างไรนะครับทีเนี้ยพอเราอ่านเข้าใจปุ๊บเก็บรายละเอียดครบนะครับเราก็ไปดูคำถามกันคำถามก็จะถามง่ายมากว่าอ่ะช่วงไหนที่ผีเสื้อจะมีไขมันเก็บเยอะสูงขึ้นหรือช่วงไหนที่ผีเสื้อเนี่ยจะไม่ต้องการพลังงานในการอพยพแบบสมมติฐานไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับข้อ10ก็คือให้ดูว่ากราฟไหนมันสอดคล้องกับน้ำหนักของผีเสื้อนั่นเอง เห็นไหมสุดท้ายคือพี่ไม่จำเป็นจะต้องรู้จักผีเสื้อว่าผีเสื้อมันแบบอยู่ใน taxonomy ไหนหรือว่าผีเสื้อมันมีโครงสร้างแบบไหนคือไม่จำเป็นต้องรู้ลึกเกี่ยวกับผีเสื้อแต่เราสามารถอ่านจับใจความได้ว่า passage มันบอกอะไรกับเรา มันให้อะไรนะครับเรามาคิดวิเคราะห์ต่อเพื่อจะดูว่าโจทย์ถามหาอะไรแล้วก็ตอบให้ถูกต้องนั่นเองมันเป็นลักษณะแบบนี้และเป็นอย่างเงี้ยทั้งข้อสอบเลยแล้วก็จะเปลี่ยน topic ไปเรื่อยๆว่าอ่ะอันนี้เกี่ยวกับ bio นะอันนี้เกี่ยวกับ chemistry นะอันนี้เกี่ยวกับ physics หรือ earth and space เนาะนะครับจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแต่เราดูดิข้อหนึ่งอ่ะ3นาทีอ่ะพี่ไม่แน่ใจว่าอ่าน passage หมด3นาทียังแล้วว่าทำ8 9 10ใน3นาทีอย่างเงี้ยโอ้โหก็รีบเหมือนกันนะไฟลุกเหมือนกันนะอ่านพี่ยังอ่านแบบอ่านไฟลุก
เออเพราะฉะนั้นความยากเนี่ยน่าจะเป็นแบบนอกจากจะต้องแบบต้องวิเคราะห์ได้ต้องทำเร็วด้วยใช่ไหม
ใช่ เออ ต้องทำเร็วใช่ครับดังนั้นเนี่ย แน่นอนเลยเดี๋ยวขายคอร์สเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราเรียนกันจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเทคนิคอะไรบางอย่างให้ช่วยเราคิดวิเคราะห์แล้วก็ตอบให้ถูกต้องและตรงประเด็นที่สุดเนาะนะครับอ่ะ มาดูตัวอย่างที่2กันตัวอย่างที่2ตัวนี้พี่หยิบมาแปลก
โอ้โหอันนี้ก็ยาวนะเนี่ย
อันนี้ยาวอันนี้ไม่มีโจทย์ด้วยพี่อ่ะอันนี้คือยังพี่ยังไม่ได้หยิบโจทย์นะให้น้องๆดูนะเรามีแต่การทดลองมาให้อ่านเท่านั้นอันนี้เป็นการทดลองเลยนะครับซึ่งเป็นการทดลองเกี่ยวกับกรดเบสเนาะก็คือค่า
เออ
pH นะคำถามคือเราจำเป็นจะต้องจำไหมว่าเฮ้ย indicator ต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนสีเมื่อไหร่ถ้าเราคุ้นเคยมันคำตอบคือไม่ต้องจำเขาให้แต่สิ่งที่เราควรรู้ก่อนไปข้อสอบคือเราควรจะรู้ว่าไอ้ indicator มันทำงานยังไงก็พอนะครับว่าอ๋อมันเปลี่ยนสีตาม pH นะแล้วมันใช้ในการวัดว่าสารต่างๆมี pH เท่าไหร่แล้วคือ pH คืออะไรความเป็นกรดเบสนี่คือสิ่งที่เราควรจะรู้เข้าไปนะครับเห็นไหมมันเป็น science แบบ introductory คือแค่รู้คร่าวๆก็พอไม่ต้องรู้ลึกไม่ต้องคำนวณเป็น นะครับซึ่งเนี่ยเขาบอกเขามี 3 การทดลองมาให้ถ้าข้อไหนเป็นการทดลองนะเขาจะมีการทดลองมากกว่า1การทดลองให้เราดูแน่ๆให้เราเปรียบเทียบกันว่าการทดลองแต่ละอันมันต่างกันอย่างไรแต่ละอย่างมันวัดอะไรหรือมันโชว์หรือมันพยายามจะสื่ออะไรกับเรานะครับนี่คือตัวอย่างของข้อสอบ Science นั่นเองเนาะโหบางคนบอกว่าเนี่ยอ่านกันตาเหลือกพี่บอกเลยดูกันตาเหลือกเปิดกันกลับไปกลับมาต้องมาดูทั้งตารางมาดูทั้งข้อถามว่าถามมันถามอะไรเปิดวนไปวนมาเนาะนะครับอ่ะนี่คือลักษณะข้อสอบเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งข้อสอบตัวหนึ่งเนี่ยจะมีแบบนี้ก็คือจะมีบทความหรือเป็นการทดลองเนี่ยประมาณ6อัน นะครับแล้วก็1ข้อมันก็จะให้ตอบคำถามประมาณ 6-7 ข้อนะบางข้ออาจจะ5ข้อแล้วแต่ลดหลั่นกันไปนะครับอ่ะนี่คือลักษณะข้อสอบ Science นั่นเองเนาะนะครับก็ไอเดียประมาณนี้แหละนะครับ
ครับแล้วมีแบ่งชัดไหมว่าแบบ6บทความเนี่ยฟิสิกส์เท่านี้เคมีเท่านี้ bio เท่านี้หรือว่า
มันเปลี่ยนไปแล้วแต่พี่มันเปลี่ยนแล้วแต่ชุดนะครับเนาะอยากให้เข้าใจแบบว่าแต่มันจะออกให้ครบทุกเนื้อหานะแต่บางอันอาจจะเป็นไฟ bio 2บางชุดบางอาจจะเป็น chem 2บางอันเป็นฟิสิกส์2อันนี้แล้วแต่ชุดเลยนะครับแต่คือเขาจะออกให้ครบให้แบบครบทุกหัวข้อบางอันมี space ด้วยก็คือเกี่ยวกับโลกดาราศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ astronomy แต่บางอันก็ไม่มีบางอันก็เป็น earth อย่างเดียวนะครับเกี่ยวกับโลกดินหินแร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม โอเค ได้เลยนะอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ภัทรรับไม้ต่อนะครับ ก็ในส่วนของ ACT Math นะครับน้องก็ Math เนี่ย60 ข้อ 6 นาทีใช่ไหมก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเหมือนหรือว่าต่างกับ SAT ยังไงนะเดี๋ยวพี่อาจจะเทียบกับ SAT เยอะหน่อยเพราะว่า assume ว่าน้องหลายคนอาจจะคุ้นกับ SAT นะครับมาก็ overview ครับน้อง 60 ข้อ 60 นาที อันนี้ถือว่าเร็วกว่า SAT นะ เพราะว่า SAT เนี่ยของจริงอ่ะจะได้ประมาณข้อละ 1 นาทีนิดๆ แต่ว่าถ้า ACT น้องอันเนี้ย1ข้อ 1 นาทีเลยนะครับอ่ะ multiple choice 100% choice เนี่ยไม่เท่ากันนะน้อง อย่างของ Math เนี่ย choice มี 5 choice น้องเออนะแล้วก็อ่ะ calculator is permitted นะครับ ไม่มีแบ่ง part น้องของ ACT เนี่ยน้องใช้เครื่องคิดเลขได้ทุกข้อเลยนะครับ 60 ข้อใช้ได้หมดเลยเนาะ แล้วก็เป็น multiple choice คือไม่มี grid in ถ้าใครเคยสอบ SAT จะรู้ว่ามันมีเติมคำใช่ไหมทีเนี้ยอันเนี้ยคือเนื้อหาที่ทาง ACT เขาประกาศมาว่า เฮ้ย content ใน ACT Math มีอะไรบ้างนะ ก็ number and quantity อันนี้ให้นึกภาพง่ายๆแบบเศษส่วนบวกลบนะเออแบบทศนิยมอะไรพวกเนี้ยเอออันนี้ก็มี algebra คืออะไร algebra นี่โอ้โหมาหมดน้อง ทั้งแบบ linear เส้นตรงนะ quadratic กำลังสองแล้วก็มีพวกกำลังสามด้วยที่เป็น cubic นะครับผมนะฟังก์ชันอ่ะฟังก์ชันนี้ก็มีหลายแบบมากนะ ทั้งแบบว่า linear function quadratic function exponential function แล้วก็อะไรกับตรีโกณนะ trigonometric function ก็มีนะครับ geometry สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมมาหมดนะครับ stat กับ prob เอออันนี้พี่ว่าจะเยอะหน่อยนะ probability เนี่ยถือว่าเยอะถ้าเทียบกับ SAT เนี่ยถือว่าเยอะกว่ามากจำนวนโจทย์นะจำนวนโจทย์ แล้วก็อันสุดท้าย integrating and Essential Skills and Modeling เนี่ย เอ๊ะแล้วมันคือยังไง ทีนี้พูดมาอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เห็นภาพ พี่เลยขอสรุปง่ายๆครับว่า content ของ ACT นะน้อง มันคือนี่เลยครับนะ มันคือ SAT Math บวกกับ SAT Math Level 2 จริง ๆ นะจริง ๆ นะ คือจะไม่เหมือน Science Science เนี่ยข้อสอบจะคนละรูปแบบกันเลยระหว่างแบบว่า ACT กับ SAT ใช่ป่ะ แต่ของ Math เนี่ยพี่เข้าใจว่าเขาทำเหมือนกับพยายามจะเทียบให้มันเทียบเท่า SAT อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ACT ด้วยความที่เขามีpart เดียวน้อง ข้อสอบเป็น combination ของทั้ง SAT Math แล้วก็ SAT Math Level 2 คือยังไง คือถ้าเกิดพูดในแนว SAT Math อะน้อง มันก็จะมีโจทย์ที่เป็นแบบว่าอ่านเยอะๆหน่อย มี table มีตาราง แล้วก็ให้น้องแบบว่าวิเคราะห์ข้อมูล เออ อันเนี้ยก็มี word problems ที่เป็นแบบว่า ratio percentage มีนะ เหมือน SAT Math เลย แต่อันที่เหมือน SAT Math Level 2 คืออะไร อันที่เหมือน SAT Math Level 2 คือไอ้พวกที่เป็นเลขมปลายน้อง เช่นแบบว่าฟังก์ชันที่เป็นตรีโกณหรือว่า law of sine law of cosine อะไรพวกนี้ก็จะมีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้บอกไว้ก่อน ถ้าเกิดใครเคยอาจจะเคยเรียน SAT Math หรือว่า SAT Math Level 2 มาแล้ว พี่คิดว่าอันน่าจะช่วยเนาะ น่าจะช่วย ACT ได้พอสมควรเลย เพราะว่าข้อสอบเนี่ยประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใครบอกพี่ผมเคยเรียนแต่ SAT Math อย่างเงี้ยก็ไม่พอใช่ไหม พี่บอกเลยไม่พอน้องนะ เพราะว่ามันจะมีบาง topic ที่แบบเกิน SAT Math ไปอีก เพราะมันจะประมาณ Math Level 2 นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อสอบเนี่ยมันเป็นยังไงนะ เอออ่ะพี่เอาอันแรกให้ดูนะน้อง คืออย่างอันเนี้ย ACT นะครับ similarities นะครับระหว่าง ACT SAT Math เออนะเหมือนกันเลยน้องอ่ะถ้าน้องดูข้อแรกเนี่ยจริงๆ ถ้าอ่านไวๆ มันเป็นเรื่องอัตราส่วนนะเป็น ratio นั่นแหละก็เหมือนใน SAT Math เลย อันที่ 2 อะไร อันนี้ quadratic นะสมการกำลังสองอันนี้ SAT Math ก็มีใช่ป่ะ อันนี้พี่เลยคิดว่าเหมือนนะ ACT เหมือน SAT Math แต่อีก part หนึ่งที่บอกว่าเหมือนกับ Math Level 2 คือยังไง นี่เลยครับน้อง อ๋อ อันนี้ก่อนนะ คืออันที่ส่วนกับเหมือน SAT Math เนี่ย อันนี้คือพวกแบบเลขพื้นฐานนะ basic operation elementary algebra คือแบบ linear quadratic เนี่ย ratio proportion percent อ่ะ แล้วก็จะมีพวกที่เป็นแบบ data collection representation คือพวกตารางอะน้อง ถ้าเกิดใครเคยทำ SAT มาจะรู้ว่ามันจะมีโจทย์ตารางใช่ไหมแล้วก็ถามแบบค่า mean median อะไรพวกเนี้ย เออ อันนี้ก็มีนะ แต่ต่อไปครับน้อง อันที่ไม่เหมือนเลยคือ part ที่ ACT อ่ะเหมือนกับ Math Level 2 น้อง เออ อันนี้ก็จะมีความเป็นเลขมปลาย ถ้าใครเรียนโรงเรียนไทยใช่ไหมก็จะมีความเป็นเลขมปลาย เช่นแบบเนี่ยให้กราฟ cos มาแล้วก็ถามว่าเนี่ยข้อไหนเป็นฟังก์ชันของกราฟ cos อันนี้ก็มปลายหน่อยนะ รวมถึงเอาอันนี้ชัดเจนนะวงรีใช่ไหม conic section นะครับน้อง ก็คือ ACT เนี่ยมันก็จะมีส่วนที่คล้ายกับ Math Level 2 แบบครึ่งหนึ่งเลยนะน้อง ครึ่งหนึ่งเลยนะอ่ะทีนี้คล้ายมีtopic ไหนบ้าง ก็ประมาณนี้น้อง อันที่แบบพี่คิดว่าเป็น Math Level 2 เนาะเป็น Math Level 2 ก็จะมีพวกแบบเนี่ย roots of polynomial logarithm ก็มีนะ sequence and series นะครับ พวกลำดับอนุกรมนะ complex number ก็มีน้อง แล้วก็เมื่อกี้ที่เราโชว์ไปข้อหนึ่งนะ conic section นะครับ พวกแบบวงรีอะไรเงี้ยก็เห็นออกเรื่อยๆนะครับ อ่ะทีนี้ต่อนะ นี่เลยครับน้องทีนี้ช่วงสุดท้ายครับงั้นเดี๋ยวเรามาแนะนำหน่อยแล้วกันว่าเฮ้ยแล้ว Ignite มีอะไรมาช่วยน้องๆบ้างนะสำหรับข้อสอบตัวใหม่นี้นะครับสำหรับ ACT เนาะนี่ก็เป็น Student Roadmap นะครับทะแดนนะอ่ะสำหรับน้องๆม.6 ครับผมนะสมมุตินะครับน้องถ้าเกิดน้องคนไหนเนี่ยที่เคยเรียนมาก่อนแล้วกันอ่ะใครเคยเรียน
อ่า
SAT มาบ้าง CU at CUATS มาก่อนเนี่ยอ่ะอันเนี้ยน้องก็มาเลยครับมา ACT เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวปีนี้นะครับปีนี้เนี่ย Ignite ครับผมนะเราเนี่ยทำคอร์สใหม่ล่าสุดเดี๋ยวกำลังจะเปิดเลยนะครับเป็น ACT Math and Science เนาะอ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติน้องยังไม่เคยเรียนอะไรมาก่อนเลยแบบไม่เคยเรียน SAT ไม่เคยเรียน CU at นะจริงๆอ่ะพี่ก็ยังแนะนำนะว่าเฮ้ยควรจะแบบว่าสมมติแบบ SAT หรือ CU at เนี่ยก็เรียนซะหน่อยเพราะว่าแบบวิศวะหลายที่อะน้องมันก็ยื่นได้หลาย option ใช่ไหมมันก็ยื่นได้หลาย option เนี่ยสมมติว่าน้องมีคะแนน SAT น้องก็ไปยื่นแบบวิศวะลาดกระบังก็ได้แต่ถ้าน้องมี CU at CUATS น้องก็ยื่น ISE ก็ได้ถูกไหมก็ถ้าเกิดยังไม่เคยเรียนก็อาจจะปรับพื้นฐานด้วยพวกนี้ก่อนนะแล้วก็ค่อยไปลุยแบบคอร์ส ACT นะครับ แล้วทีเนี้ยอันเนี้ยจะมีหลายคนบอกว่าพี่แล้วมันต้องคะแนนทุกตัวที่มีไหมจริงๆเนี่ยคือ ISE เขาก็จะเขียนชัดเลยว่าน้องยื่นตัวไหนก็ได้นะเช่นสมมติ Math อย่างเงี้ยน้องจะยื่นCU at ก็ได้น้องจะยื่น SAT ก็ได้ใช่ป่ะนะหรืออาจจะยื่น ACT ก็ได้แต่พี่จะบอกว่าถ้าเกิดน้องมีคะแนนหลายๆตัวเนี่ยด้วยความที่เราไม่รู้นะว่าภายใน ISE อ่ะเขาเวทคะแนนแบบเทียบเท่ากันเป๊ะขนาดไหนอ่ะนะเพราะอย่างปีที่แล้วเนี่ยพี่บอกเลยปีที่แล้วเนี่ยมีน้องที่อันดับใกล้ๆกันนะคะแนน
อืม ครับใช่
SAT เท่ากันหมดเลยแต่คนนึงอ่ะมี CU at ยื่นเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งดันได้อันดับ ranking เนี่ยสูงกว่าคนที่ยื่นแต่ SAT นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าคะแนนอ่ะมันก็จะแบบถ้าเกิดอันไหนมันสูงกว่าคณะเขาก็จะดูตัวนั้นอ่ะนะว่าเขาจะให้คะแนนน้องเป็นตัวที่สูงกว่าไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะอ่ะอันนี้เด็กม.6 เนาะแต่ถ้าเกิดสมมติวันนี้ใครมาฟังเป็นม.4 ม.5 นะครับเราก็แบ่งให้นะหมวด Math กับหมวด Science นะครับน้องก็ถ้าเกิดMath ก่อนถ้าใครพื้นฐานดีก็มาลุย ACT ลุย CU-AT ได้เลยนะ
อืม
นะ Science ก็คือแบบเนี่ยถ้าเกิดพื้นฐานดีก็มาลุย CUATS ลุย ACT ได้เลยนะนะก็ถ้าปูพื้นฐานใช่ไหม Math เนี่ยพี่ก็คิดว่า SAT Math ได้อยู่นะSAT Math ก็เป็นตัวปูได้อยู่นะครับแล้วก็แต่ถ้า Science ที่เมื่อกี้พี่อิงได้ mention นี่ GED นะครับใครไม่เคยแบบเฮ้ย ฉันต้องสอบ GED ได้เหรอฉันเรียนในโรงเรียนเนี่ยแต่มันจะเหมือนเป็นปรับพื้นฐานใช่ไหมพี่อิงถ้าเกิด GED Science
ใช่เลยใช่เลยเพราะว่ามันพี่อยากให้เข้าใจว่าข้อสอบ ACT Science มัน GED ที่อัปเกรดขึ้นมาละกันก็เลยแบบว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มีความรู้ Science พื้นฐานเลยมาปรับคอร์สด้วยตัวนี้พี่คิดว่าน่าจะพอเข้าท่าอยู่ ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่อิงแบบเล่าเรื่องคอร์ส ACT หน่อยไหมเพราะว่าเดี๋ยวพี่อิงก็จะเป็นแบบว่าครูที่สอนเลยนี่แหละเป็นหลักเลย
<laughs> อ่ะโอเค
เตรียมอะไรให้น้องๆ
ได้ก็คือข้อสอบ ACT นะครับ ถ้า เดาไม่พี่คิดไม่ผิดนะ น่าจะประมาณ Ignite น่าจะมีช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาเนี่ยแหละนะครับหรือต้นกันยาน่าจะมีการเปิดคอร์สกันแล้ว แล้วเราจะ provide อะไรให้เราได้ให้เด็กๆได้บ้างนะครับ ในข้อสอบในคอร์ส ACT ของ Ignite เนี่ยนะครับ จะมีทั้งหมดทั้งฝั่ง Math กับฝั่ง Science เลยนะ ก็จะได้ทั้งหมดนะปูพื้นฐาน Math ว่ามีเรื่องอันไหนออกบ้าง พอปูครบปุ๊บ เพราะว่า ปูพื้นไม่ได้ปูพื้นฐานสิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนให้เราทวนความรู้แล้วกันว่าแบบว่ามีเนื้อหาอะไรออกบ้างต่างๆอย่างนี้ พอครบปุ๊บก็ตะลุยโจทย์อย่างเดียวลุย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 เพราะมันเป็นคอร์สกึ่งกึ่งตะลุยโจทย์เลยนะครับฝั่ง Science เหมือนกันเนาะฝั่ง Science คือพี่สอนเองนะครับลักษณะเนื้อหาในคอร์สก็จะเป็นแบบเฮ้ยเป็นการทบทวนเนื้อหาต่างๆ เป็นการรีวิวเนื้อหาต่างๆว่านี่คือสิ่งที่คุณควรรู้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 นะครับถ้าไม่รู้ต้องอ่านเพิ่มมีสรุปอ่านให้อ่านเพิ่มนะครับพออ่านครบจบปุ๊บลองฝึกทำโจทย์ลุยโจทย์อย่างเดียวนะครับอันนี้คือคอร์สที่ทาง Ignite จะ provide ให้
ต่อไปครับน้องมาสุดท้ายครับเดี๋ยวเผื่อบางคนแบบพี่ผมแบบนะสายแบบเตรียมตัวเองเราไม่ว่ากันนะน้องใครอยากเตรียมตัวเองเนี่ยก็ตามสไตล์ครับน้องหนังสือที่ดีที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่ของทุกข้อสอบเลยนะก็คือ Official Guide นี่แหละของคนออกข้อสอบนะครับก็ถ้าเกิดแบบว่าใครอยากเตรียมเองก็ลองซื้อ Official Guide ACT มาได้เนาะหน้าตาประมาณนี้นะครับ